เอ้า
อันนี้มา
เย้ เดินเข้าถ้ำกัน อันนี้นะคะเป็นคูปองผู้ใหญ่ทั้งหมดสี่คน แล้วก็มีเด็กโมจิเสียห้าสิบบาท นี่ ถึงแล้วถึงแล้วการ์ด การ์ดจะไปดูอะไรวันนี้ ดูเสือ ดูอะไร มัน ม้าแคระม้าถักเปียด้วยดู มันมองเวกัสด้วย
ข้างหน้าแล้วทางออก
เดินมาแล้ว เหมือนพี่เดินมาเนี่ย ไหนน้องเวนิส เห็นม้าไหม เออ อันนี้เป็น สิงโตหู ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อยู่ในกรง อุ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยการ์ดเห็นปะสิงโต แมวแมวแมวสิงโตไหน สิงโต
จิงโจ้ ก็จะใส่รูปกับ
กัดจะถ่ายเหรอกัดจะถ่ายรูปเหรอ กัดขอถ่ายอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีตัวไหนบ้าง ตัวนี้เหรอเอ้ยทำไมตัวนี้มันตัวเล็กมันแก่แล้วหรือเปล่า
ชลาชลา
ชราภาพ ไหนนี้เห็นสิงโตเปล่า
งั้นเห็นยังลูก
สิงโตเราจะมาถ่ายรูปกับสิงโตกันนะคะลูกสิงโตเจ้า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 ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้น นี่ ค่าเข้าค่าถ่ายรูปสองร้อยบาทนี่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  เฮ้ยมานี่ <laughs> ไหนสองร้อยบาทอันนี้ใช่แล้วถ่ายรูปกับสิงโตปะเอามาเอามาให้แม่ ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวมันป้อมป้อม ฮัลโหล ยิ้มยิ้มยิ้ม มันน่ารักป่ะนิดมันน่ารักน่ารัก
มานาดา
อุ้ยหมูแคะ อุ้ยหมู หมูพุงใหญ ญ่มากเลยครับ พุงห้อยมากเลยตัวนั้นดูดิ ไหนเต่า อุ้ยเต่าอันนี้เป็นคุณย่าแน่ๆเลยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ดูดิ เต่าหลับ ระวังอย่ายื่นมือไปนะเดี๋ยวเต่าเดี๋ยวเต่ากัดมือ
นี่นี่ดูเจ้เจ้ให้อาหารหมูอยู่
ไหนเจ๊ให้อาหารหมู
หมูกินแครอทดูดูดู
เจ๊ให้อาหารหมู เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะขอ
เดี๋ยวแม่หลบให้เจ๊ถ่ายรูป
เจ้อันหนึ่ง
อ้าว
อ่ะให้เจ้ให้เจ้ถ่ายรูปหน่อยอันนี้อ่ะ นี่นี่
ตัวลูกหมดเลยไอ้ตัวนี้มันน่ารักอะดูดิ <laughs> อ้าวกัดทำไมแม่ตรงหมดแล้วหมดแล้วให้เจ๊ให้ไป ไอตัวนี้วิ่งเร็วเลยเชียว หมดแล้วหมดแล้วไป
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปมีอีกหลายตัวเออเออเออ
ไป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  <laughs> ไอตัวนี้มันมันกินหลายชิ้นจัง
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินให้อร่อยนะบ๊ายบาย
ไหนตัวนี้เหรอนกเหมือนไลออนคิงเหรอ
นี่ไงนี่ไง
นกอะไรอ่ะชื่อนกอะไร ไหนไปอ่านข้างหน้าสิมันชื่อนกอะไร กินได้ปะ
นี่ไงมันเล่นทรายอยู่
เนี่ยเหรอเออมันเล่นทรายมันขุดมันจะซ่อนละซ่อนตัว ขุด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 เหมือนพี่เดินเลยอะ ขุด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  เวนิสกลับเข้ากรงไปเลยลูกนี่มีตั้งหลายตัว วิ อ๋อเสียงพ่อนึกว่าเสียงลิง อันนั้นชะนีป่ะผัวผัวผัว อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวจิ๋ว นี่จะค่ะ นี่คือตัวอะไรครับ กัดกัดอันนี้ตัวอะไรอูฐปะ อูฐปะ อันนี้คืออูฐนะคะเหมาะกับประเทศไทยมากเลยเพราะเป็นประเทศที่ร้อนอุ๊ยมาแล้วมาแล้วอูฐมาแล้ว ว้า วตัวเบ้อเร่อเลย
อูฐ ที่เขาให้น้องกินน้ำเยอะเห็นไหมพ่อไม่พอนะ มันกินหญ้าอยู่เห็นไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อูฐเขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้กินอะไรกัน กัดกินบะหมี่เหรอ เรากินบะหมี่กันอยู่ที่สวนสัตว์นะคะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับไลออนมาด้วยนี่
แล้วก็ตัวอะไรอีกนะ
ตัวอะไรนะ
คอกโคได
ม้า
นี่ตัวอะไรเนี่ยก่อนถึงยีราฟนี่ตัวอะไร
สรีบอ สรีบอมาลาย
ไปดูอันนี้ไหม ดูนี้ก่อนไหม
โอ้ ไหน
โอ้
มาลาย
อืม
สรีบอ สวัสดีสวัสดีสวัสดี
<laughs>
ไหนตัวนี้อะไรสรีบอ
พูดอะไร
หืม บอกว่าอะไร
พ่อพูดอะไรก็ไม่รู้
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ใช่ อืม น่ารักไหม
น่ารักไหม
น่ารัก
ไหนก็จะจับเหรอ
ระวังนะ เขาหาหา
อันนี้เป็นจิงโจ้แคระนะคะไหนหันมาหน่อยจี้หันมาหน่อยเร็ว เอ้า
อันนี้มา เอ๊
ค่อยๆ นี่เห็นช้างเปล่า
เอาท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวมาชมครับช้างนั่งเก้าอี้ครับท่านี้ครับ
นกแก้ว นกแก้วสีสวยไหมนกแก้วสีสวยไหมสวย
มีสี red สี white สี green
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ป้อนนมปลาคาร์ฟเหรอไหนดูดิดูดิป้อนนมปลาคาร์ฟ เอาขวดนมเวกัสกับเวนิสได้ไหม ได้เหรอให้เหรอ
แล้วก็ นี่จะเอาขวดนมไปนิ่มให้ปลากินได้ไหม
เอาขวดนมเวนิสให้ปลากินได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้อันนี้เวนิสไม่ให้
ทำไมไม่ได้ล่ะ
เวนิสจะกินนม
ทำไมให้ปลากินไม่ได้เหรอ?
อันนี้ก็มีที่ให้ตากแอร์นะคะ มีมินิมาร์ทคือเราจะมาหยิบลูกข้างนอก
นี่
อะไรเจ๊จะซื้ออะไรเนี่ย
ซื้ออันนี้
ไรอ่อน เท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้า
ซื้อเป็นซื้อทำไมอะที่ระลึกเหรอ นิจี้
Up to me เอาอะไร เอาตัวเดียวดิ ซื้อเก็บไว้เป็นของที่ระลึกนะคะ
ถือถือไปก่อนนะถือไปก่อนนะ อันนี้เราก็จะกลับแล้วนะ bye bye กันเร็ว bye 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 กลับ bye bye เร็ว bye bye ชิคาบู